กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มานั่งเว้าคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ มาแลกเปลี่ยนทัศนคติความคิดเนาะพี่น้อง เรื่องการทำคลิปเนาะพี่น้อง ลง YouTube เฮานี่ล่ะ แต่ว่าน้องก็เฮ็ดมาโดนนั่นล่ะ น้องก็ยังบ่ได้ผ่านเงื่อนไขดอก อาจจะลงแหน่บ่ได้ลงแหน่ แต่ว่าเฮ็ดเพราะความชอบเนาะพี่น้อง เฮ็ดเพราะความรักเนาะ อาหารการกินนี่ล่ะ คิดหยังบ่ออกก็ได้ถ่ายทอดเป็นอาหารการกิน ไปเที่ยวแหน่เนาะพี่น้อง เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ถ่ายมาแลกเปลี่ยนกันเบิ่งเนาะพี่น้อง น้องก็เหตุผลที่เฮ็ดคลิปก็น้อง เพราะว่าน้องเป็นคนมักชอบเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่แล้ว เรื่องอาหารการกินก็สิเน้นหนักไปทางด้านอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ข้าวปลาอาหารเฮ็ดหยังขนมนมเนยเนาะพี่น้องเนาะ บางอย่างก็อาจจะลงให้พี่น้องได้เห็นว่ามันหลากหลายอยู่ในคลิปของน้องที่เฮ็ดมา ตลอดระยะเวลา 2-3 ปี น้องก็บ่ได้ผ่านเงื่อนไข น้องก็พยายามลงเฮ็ดมาเรื่อยๆพี่น้อง แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดคลิปเนาะ นึกหยังบ่ออกก็อยู่รอบตัวเฮาเนาะพี่น้อง เป็นคลิปเนาะ ถ่ายสั้นๆหยังก็ได้ ลงได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเพื่อความสุขเนาะ สนุกสนาน ตั้งเป้าหมายว่าอยากให้มันผ่าน กะมันอาจจะบ่ผ่านมื้อนี้มื้ออื่นเนาะ แต่ว่าก็อีกสักระยะเวลาหนึ่งมันอาจจะต้องผ่านเนาะ ด้วยความขยันของเฮาลงไปเรื่อยๆ น้องก็มีผู้ติดตามก็ 3,000 กว่าเนาะพี่น้อง ก็ได้แรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องที่ให้การสนับสนุน พ่อแม่พี่น้องเปิดเข้ามาเห็นคลิปน้องนี่ล่ะ ก็เลยแบบกดติดตามให้เป็นกำลังใจ น้องก็ได้มีกำลังใจแรงได้เฮ็ดต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ด้วยความที่ว่าตั้งมกตั้งใจ แต่ว่าก็ชั่วโมงน้องก็ยังบ่ผ่าน แต่ว่าผู้ติดตามน้องผ่านแล้ว น้องก็ยังบ่ได้ครบดอก แต่ว่าก็ขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะ ซอยกันเบิ่งซอยกันดันคลิปให้น้องนี่เด้อพี่น้อง น้องก็พยายามว่าถ้าอยากเฮ็ด ถ้าอยากทำเนาะพี่น้อง น้องก็พยายามที่ยินดีสอนให้ว่าอยากเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ อยากเฮ็ดลองเบิ่งก็มาลองขอคำปรึกษา น้องก็ยินดีให้คำปรึกษา แต่น้องอาจจะยังบ่ผ่าน แต่ว่าถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องบ่กล้าไปปรึกษาเพิ่นช่องใหญ่ๆ เพิ่นก็มาหาน้องก็ได้ มาขอคำปรึกษา อยากปรึกษาว่าอยากเฮ็ดคลิป เฮ็ดจั่งใด ตัดต่อจั่งใด ก็โทรเข้ามา ไลน์เข้ามาปรึกษากันก็ได้เนาะพี่น้อง ยินดีให้คำปรึกษาพ่อแม่พี่น้องคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาหรือแม้คนภาคอื่นๆ น้องก็ยินดีให้คำปรึกษาคือกันพี่น้อง อยากให้ได้เงินเนาะพี่น้อง ทำมาหากินบนโลกออนไลน์ เฮาบ่รู้ว่ามื้อใดเฮาสิประสบความสำเร็จ แต่ว่าถ้าประสบความสำเร็จก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่มาเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวเฮา ส่วนตัวน้องเองนี่น้องก็ยังบ่ผ่าน แต่ว่าน้องก็พยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็สอนคนนั้นบอกคนนี้ว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่เด้อ ปรับจั่งซั้น เพิ่มจั่งซี้เอา ค่อยเฮ็ดไป ศึกษา เฮ็ดทุกมื้อทุกเว็น มันก็สิเริ่มคล่องเนาะ การตัดต่อคือกัน น้องก็ยังตัดต่อบ่เก่งดอก แต่ว่าพอจะเฮ็ดได้ แต่ว่าอยากเฮ็ดคือน้องก็ลองปรึกษากันได้ ไลน์เข้ามาทักข้อความทิ้งไว้ใต้ข้อความ น้องก็สิยินดีติดต่อเข้าไปแล้วก็บอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องอายกัน ขอคำปรึกษากัน น้องก็เป็นคนหนึ่งที่ไปขอคำปรึกษาจากพี่ๆเพิ่นที่เฮ็ดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเฮ็ดจั่งใด ปรับบ่เป็น เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้บ่เป็น น้องก็ขอคำปรึกษาเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดแนวนี้เบิ่ง ลองใช้แอปนี้ตัดต่อเบิ่ง น้องก็ลองเฮ็ดตามที่เพิ่นบอก ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง จนประมาณ 1,000 กว่าคลิปที่น้องเฮ็ดมา และด้วยความตั้งอกตั้งใจอยากจะเฮ็ดให้มันผ่าน แต่ว่ามันก็ยังบ่ผ่านก็บ่เป็นหยัง บ่ผ่านมื้อนี้ มื้อหน้ามันก็สิผ่าน เฮาตั้งเป้าไว้ อย่าเพิ่งท้อเด้อพี่น้อง ซอยกันเฮ็ด ซอยกันดัน ซอยกันหาไปก่อน ปรับเปลี่ยน มุมใดเฮ็ดได้ก็ได้ บ่ได้ก็ค่อยมาสอนกันบอกกันเนาะพี่น้อง แลกเปลี่ยนทัศนคติการทำงานบนโลกออนไลน์ของเฮา เฮาบ่รู้ว่ามื้อนี้เฮายังบ่ได้ มื้อต่อไปเฮาอาจจะได้ เห็นผู้เพิ่นผ่านเฮาก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นผู้เพิ่นกำลังสิลงมือเริ่มเฮ็ด น้องก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำเนาะพี่น้อง ซอยๆ กันดันเนาะพี่น้อง คนเฮาเนาะ คือเกิดการร่วมมือร่วมใจ มันก็สิซอยกันให้พัฒนาต่อๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป เฮ็ดให้เรื่องประสบความสำเร็จจากที่มันยากก็สิง่ายขึ้นเนาะพี่น้อง เฮาหาเครือข่าย หาพี่หาน้องเนาะ จากที่น้องได้เฮ็ดน้องก็มีความสุขที่ได้ลงนำเสนอ มื้อใดบ่ได้ลงคลิปก็รู้สึกว่า โอ้ พี่ๆ น้องๆ เพิ่นสิท่าเบิ่ง น้องก็พยายามหาคลิปมาลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำยามใดก็ถ่าย อาจจะตัดต่อบ่ได้เก่ง อาจจะบ่งาม แต่ว่าก็ขอให้ว่าคือเฮ็ดด้วยความตั้งอกตั้งใจ อยากนำเสนอเรื่องราวการเฮ็ดอาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชม